วัสดี FC นะครับ ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับวันนี้คลิป 3 ตัวล่างลอตเตอรี่นะครับช่วงนี้ก็ใคร ก็คงหาซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลกันอยู่นะครับงวด1ครับงวด1พยนะครับพย ครับ3ตัวล่างนะครับ3ตัวล่างนะครับ เรียกว่า3ตัวท้ายใช่ไหม3ตัวล่างไม่ใช่3ตัวบนนะครับ เป็นลอตเตอรี่เลยครับนะครับจริงๆเว็บก็มีให้ซื้อนะ3ตัวล่าง ผมก็ซื้อบ่อยนะครับ3ตัวล่างของในเว็บ ใช้ได้นะเลี่ยงบนไปนะครับ ลองดูนะครับก็ซื้อลอตเตอรี่ก็พยายามไม่ติดเลขตามนี้นะที่ออกบ่อยที่สุดก็เป็น137นะครับ แล้วก็ตามนี้เลย2ครั้งก็จะมี038 044นะครับ046 081 216 255ตัวนี้นะครับตัวนี้เคยออกเมื่อ ออกเดือนพฤศจิกายนนะครับปี63นะครับ มันก็ซ้ำใส่ซ้ำมานี่นะเลขนะ อาจจะมาใกล้ๆเคียงๆแล้วก็285นี่บ่อยมากเลย นะครับ ถ้าชอบออกเป็นลอตเตอรี่3ตัวท้ายนะซื้อ เผื่อใครจะไปหยิบลอตเตอรี่ก็พยายามติดอันนี้ไว้นะครับ3ตัวท้ายก็เยอะดีนะรางวัล 4,000 นะครับ304 480 502นะครับ570 570เลขมงคลนะครับ739 752 763 877แล้วก็77ปีนี้ไม่ได้ออกเลยนะน่าสนใจนะครับติดไปเลย877 979นะครับโอเคนะครับ1ครั้งก็เยอะไปนะครับจะเห็นพยายามซื้อติดพวกนี้ไว้นะครับพยายามซื้อติดนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็เดือนตุลาคมก็มีนะครับเดือนตุลาคม เลข3ตัวล่างที่เป็นออกบ่อย3 2ครั้งก็ติดมานะครับก็ออก3อยู่นะเมื่อเดือนตุลาคมนะครับ เลขอะไรจำไม่ได้นะครับแต่ออก3อยู่เมื่อกี้ดูอยู่นะก็เลย ลองเอาเดือนพฤศจิกายนมาฝากกันนะครับพยายามซื้อให้ติดตามนี้ไว้นะครับ นะ570ก็สวยนะ570 739 137ออกบ่อยนะครับออกบ่อยสุดเลยนะครับ137 216แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบ877ก็สวยนะเบิ้ลยังไม่มาเลยนะครับน่าสนใจ พยายามซื้อติดเบิ้ลไว้นะครับ บางคนมีซื้อติดเบิ้ลไว้ทุกงวดเลยลอตเตอรี่ตลกดีนะครับ เขาไปสั่งแถวบ้านนะครับซื้อติดเบิ้ลไว้ทุกงวดเลย เมื่อก่อนมันมีตัดแบ่งครึ่งไงแกก็ซื้อแบ่งครึ่งไปแต่นี้มันไม่มีแล้วไง แกก็ไม่ได้ซื้อแล้วนะครับ ซื้อติดเบิ้ลไว้ทุกงวดเลยนะครับ น่าสนใจไหมน่าสนใจเบิ้ลยังไม่มาเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ง่ายๆคลิปนะครับ3ตัวล่างนะครับ3ตัวล่างซื้อลอตเตอรี่นะครับแต่จริงในเว็บก็ซื้อได้นะครับ ได้เยอะดีนะครับเยอะดีนะครับเป็นไอเดียนะครับใช่ไหม1 บาทได้400 บาท2 บาทก็ได้ ประมาณนั้นนะลองดูนะครับบางทีผมก็ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ผมก็เลขพวกนี้แหละ ไปซื้อใน ที่อื่นนะในที่อื่นนะรู้กันนะ ซื้อ10เราอันนี้เราซื้อลงทุน100เราได้ 4,000 แต่อันนั้นมันลงทุนแค่10 บาทนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ บางทีลอตเตอรี่ก็บางคนก็อยากจะถูกรางวัลที่1นะครับ นะครับตามสะดวกเลยนะครับ ไอเดียประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ